พร้อมต้อนรับเอฟซีเป็นที่เรียบร้อย อาณาจักรเจ้านางน้อยแห่งเมืองศรี สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับเอฟซีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มาพบมาพ้อกันในเวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง สำหรับช่องไทสีเกด ชาแนล คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงครับ เรื่องราวของอาณาจักรเจ้านางน้อย หรือว่าบ้านหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับพี่น้อง ทางด้านศรีสะเกษสร้างบ้าน ได้ไปทำการก่อสร้าง ได้ไปทำการปรับปรุงแก้ไข ส่วนที่มันบ่เรียบร้อยให้มันเรียบร้อย ข่าวสารเรื่องราวต่างๆ ครับ ภาพที่นำมาให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง ส่วนหนึ่งครับมาจากช่องศรีสะเกษสร้างบ้าน ล่าสุดได้มาจากช่องส่วนโตของทางพ่อรุ่งสวัสดิ์เนาะ เพิ่นได้ไปเป็นคนสวน ปลูกหญ้าประดับประดา บริเวณบ้านหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทำความสะอาด เพื่อหยังครับ รอต้อนรับแฟนคลับเอฟซี นั่นล่ะครับ ผมจั่งว่าพร้อมแล้ว สำหรับอาณาจักรเจ้านางน้อย อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่งที่ 2 ของจังหวัดศรีสะเกษ จากจังหวัดศรีสะเกษ บอสใหญ่อยู่สารคาม บอสน้อยอยู่ศรีสะเกษ ที่เฮ็ดที่สร้างเพื่อหยังครับ เพื่อต้อนรับแฟนคลับเอฟซี เพื่อความสะดวกสบายของแฟนคลับเอฟซีที่สิได้ไปเยี่ยมไปเยือน มื้อสำคัญครับ วันที่ 30 ตุลาคมที่สิฮอดจอดถึงนี้ ทางด้านพ่อเอก ทางด้านแม่น้อยหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เตรียมความพร้อม ลุงป้าน้าอาเนาะ มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลง สิ่งที่สิมาประดับประดาองค์กฐิน เพื่อให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นได้แยงได้เบิ่งอลังการงานสร้าง จากฝีมือของลุงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นผู้เย็บปักถักร้อย แล้วก็แม่บ้านทางบ้านหนองคูก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ซอยกัน ซอยกันเบิ่ง ซอยกันแยง ซอยกันเฮ็ด เฮาสิเห็นได้ว่าครับ ชีวิต ชีวิตของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ครอบครัวหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พลิกชะตาชีวิต ในปัจจุบันทันด่วน หลังจากที่เข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เฮาสิได้เห็นว่าหยังครับ เฮาสิได้เห็นว่าครอบครัวหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มีฐานะขึ้น และก็มีคนฮู้จักหลายขึ้น จากคนที่ครอบครัวหยังครับ บ่ค่อยมีคนฮู้จัก บางคนดูถูกดูแคลนดูหมิ่น ด้วยฐานะ เพราะหยังครับ แบ่งชนชั้น แบ่งฐานะ พอแต่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีชื่อมีเสียงมีหน้ามีตา ทุกคนครับ หันกลับมาเบิ่ง หันกลับมาแยง นี่จั่งเอิ้นว่าชีวิตพลิกผัน จากคนที่ฮ้าย กลับกลายมาเป็นดี จากคนที่ดูถูกดูแคลน หันกลับมาส่องมาแยง เห็นความสำเร็จ อุปสรรคต่างๆ กว่าสิประสบผลสำเร็จมาในปัจจุบัน อุปสรรคนี่ครับ เฮ็ดให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้น ด้วยปัญหาและอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิต เมื่อเจอปัญหามันต้องคิดหาทางออก มันต้องคิดหาทางแก้ อย่างหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งประสบปัญหาทางด้านการเงิน สิเฮ็ดจั่งใดสิหาเงินหาคำเข้ามาสู่ครอบครัว เห็นบ่ครับ ความคิดหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเจริญเติบโตขึ้นกว่าเด็กน้อยรุ่นเดียวกัน ใช้เสียงเจ้าของไปหาร้องเพลงตามตลาดนัด เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว เพื่อหาเงินใช้ในชีวิตประจำวัน ในความคิดเฮ็ดจั่งใดสิมีเงินใช้ในทุกๆมื้อ เฮ็ดจั่งใดสิสร้างฐานะครอบครัวขึ้นมาได้ นั่นคือความคิดความอ่านของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ณ ตอนนั้น จนกระทั่งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงประสบผลสำเร็จ มีบ้านมีรถ รถตอนนี้ออกมาสองสามคัน บ่ว่าจะเป็นรถตู้ ว่าจะเป็นรถจี๊ป ว่าจะเป็นรถหยังอีกครับ ฟอร์จูเนอร์ มีคฤหาสน์หลังใหญ่หลังงาม จากน้ำพักน้ำแรงของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เด็กน้อยโตน้อยๆ คนหนึ่ง ที่บ่มีไผฮู้จัก ณ 3 ปีให้หลัง ลงไปหั้นแทบสิบ่ค่อยมีคนอยากฮู้จัก แต่ด้วยความฮักความแพง ด้วยความเมตตา หรือว่าด้วยความเป็นตาฮักตาแพงของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็บ่มีคนถิ่มคนปาให้ลำบากตากตำ มีคนยื่นมือมาซอยเหลือ เจือจานบ่ขาดสาย จนกระทั่ง ณ ยุคปัจจุบันครับ ถึงสิมีบ้านมีรถมีเฮือน มีเงินเป็นล้าน ก็ยังมีคนคอยสนับสนุน ยังมีคนคอยซัพพอร์ต ด้วยคุณงามความดีที่เฮ็ดที่สร้างที่ทำ ผลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ได้บ้านหลังใหญ่หลังงาม อาณาจักร ต่อไปก็จะมีความสวยความงาม ความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆ ในอนาคต นี่ก็ถือว่าพร้อมต้อนรับแฟนคลับ FC ในวันที่ 30 ตุลาคมที่สิฮอด อย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปร่วมงานกฐินของบ้านหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สบายดีครับผม